วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ขอเสนอ การดำเนินงานกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับสหสาขาวิชาชีพสำหรับนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 จากสถานการณ์สังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ส่งผลให้มีกระบวนทัศน์การบริการสุขภาพที่เปลี่ยนไป โดยเน้นการใช้รูปแบบการส่งเสริมสุขภาพมากยิ่งขึ้น สนับสนุนให้บุคคล กลุ่มคน และชุมชน มีความรู้ในการดูแลสุขภาพของตนเองเพื่อสุขภาวะที่ดีขึ้น คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก สถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดเป้าประสงค์ในการผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล และมีสมรรถนะเชิงวิชาชีพ บนพื้นฐานการดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ และมีสมรรถนะด้านการบริหารจัดการสุขภาวะชุมชนอย่างยั่งยืน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ เป็นสถาบันที่ผลิตพยาบาลวิชาชีพ สู่ระบบบริการสุขภาพ ได้คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์การให้บริการสุขภาพ ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงบทบาทพยาบาล ไปในการทำงานเป็นนักจัดการสุขภาวะชุมชน จึงให้ความสำคัญในการพัฒนาการเรียนการสอนให้นักศึกษามีสมรรถนะด้านการจัดการสุขภาพชุมชน นำไปสู่การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ สามารถให้บริการสุขภาพ และเป็นนักจัดการสุขภาพชุมชนที่มีประสิทธิภาพต่อไป ทั้งนี้ สาขาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิต จึงได้มีการพัฒนาสมรรถนะการจัดการสุขภาพชุมชน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับสหสาขาวิชาชีพสำหรับนักศึกษา เพื่อการดูแลสุขภาพจิตในภาวะลองโควิด
ในปีการศึกษา 2565 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างสหสาขาวิชาชีพสำหรับนักศึกษา โดยมีการบูรณาการในรายวิชาสุขภาพจิตและการพยาบาลจิตเวช หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และบูรณาการในรายวิชาจิตวิทยาทั่วไป ในชั้นปีที่ 2 คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ทั้งนี้ได้รับองค์ความรู้จากอาจารย์สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่ในเรื่อง ลองโควิด และได้รับความรู้ในการให้การพยาบาลภาวะสุขภาพจิต จากสาขาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิต รวมถึง คณะสาธารณสุขศาสตร์ ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องการใช้ภูมิปัญญาในการดูแลภาวะสุขภาพจิตให้ดีขึ้น นำไปสู่การบริการวิชาการให้กับประชาชนในหัวข้อเรื่องการดูแลสุขภาพจิตในภาวะลองโควิดค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับสหสาขาวิชาชีพสำหรับนักศึกษา มุ่งเน้นพัฒนาสมรรถนะ 5 ด้าน คือ 1. ด้านจริยธรรมและค่านิยมร่วมกัน 2. ด้านบทบาทและความรับผิดชอบ 3. ด้านการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ 4. ด้านการเรียนรู้และสะท้อนย้อนคิด และ 5. ด้านการสื่อสาร เราจึงมีการพัฒนาสมรรถนะโดยผ่านการดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การเตรียมความพร้อมนักศึกษาก่อนปฏิบัติการในชุมชน โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสุขภาพจิตในภาวะลองโควิด -19 ตลอดจนอาจารย์จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ สาขาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิต สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่ และอาจารย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ส่งผลให้นักศึกษาผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสองสถาบัน เกิดจริยธรรมและค่านิยมร่วมกัน ฝึกการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมร่วมกัน จากนั้นนักศึกษาทั้งสองสถาบัน สองวิชาชีพได้วางแผนและทำงานร่วมกัน ในการพัฒนาสื่อการบริการวิชาการให้ความรู้เรื่อง การดูแลสุขภาพจิตในภาวะลองโควิด -19 ในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์จนสำเร็จ และดำเนินการนำสื่อที่พัฒนาขึ้น ไปให้บริการวิชาการให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพจิตในภาวะลองโควิด -19 แก่อาสาสมัครสาธารณสุข ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จากการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันก่อให้เกิดผลลัพธ์กับนักศึกษา อาจารย์ ทั้งสองสถาบัน อีกทั้งก่อให้เกิดผลลัพธ์ในการพัฒนาสมรรถนะดังนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายวสันต์สุรินทร์เปา
ดิฉันนางสาวนิรมนหลักดีค่ะ
เราสองคนนะครับผมตัวแทนนักศึกษาภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นการทำกิจกรรมครั้งที่ 2 ที่พวกเรานั้นได้ทำร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ถือได้ว่าการทำกิจกรรมในครั้งนี้ เราได้นำความรู้ต่างๆ มารวมกันเพื่อที่เป็นสหวิชาชีพในการลงชุมชน โรงพยาบาลตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือได้ว่าสื่อที่สำคัญที่สุดที่เราจะนำความรู้กับการทำกิจกรรมของเราในวันนี้ ไปยังชุมชนได้มากที่สุด นั่นก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน หรืออสม ที่จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารความรู้และความสามารถที่เรามามอบให้ในวันนี้ ไปยังชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่พวกเราได้ให้กับเหล่าแม่ๆอสมไปเนี่ยจะสามารถนำไปส่งต่อให้กับคนในชุมชน ตำบลบ้านดอนแก้วได้นะคะหรือว่านำไปปรับใช้กับคนรอบข้างค่ะ และทางเรานะคะก็ยังได้ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมสหวิชาชีพ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ และเราก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะนำการทำงานในครั้งนี้ไปปรับใช้กับการทำงานในชีวิตจริงของเราค่ะ และในสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนพยาบาล วิทยาลัยบรมราชชนนีนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่จากโรงพยาบาลชุมชนตำบลบ้านดอนแก้ว แล้วก็ขอบคุณสำหรับการร่วมมือในกิจกรรมของเราในครั้งนี้ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับผมพวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพุทธชาติใฝ่เวลาดี
ดิฉันนางสาวกนิกาเริงไมค่ะ
พวกเราทั้งสองคนนะคะ เป็นตัวแทนของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ในการที่จะมากล่าวสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ชั้นปีที่ 2 ค่ะ จากกิจกรรมครั้งนี้นะคะที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมค่ะ ก็รู้สึกว่าเรานะคะได้เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่มมากขึ้น ตั้งแต่กระบวนการแรกค่ะ ที่เราได้เตรียมสื่อการสอนนะคะ บทบาทในการทำงาน การแบ่งหน้าที่ระหว่างนักศึกษาของเราเอง กับเพื่อนห้อง 1 แล้วก็ห้อง 2 นะคะ ซึ่งมีการแบ่งบทบาทหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสื่อ หรือการบริการความรู้สู่ชุมชนในวันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ได้มีการทำงานกับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสหวิชาชีพที่ได้ทำงานร่วมกันนะคะ ตั้งแต่กระบวนการผลิตสื่อความรู้จนวันนี้ที่เราได้มาบริการวิชาการให้ความรู้กับอสม.ที่นี่ค่ะ ซึ่งทำให้ดิฉันรู้ว่าวิชาชีพของเรานะคะ เราต้องทำงานกับหลายสหวิชาชีพมากๆ และที่สำคัญก็คือเราต้องทำงานกับผู้คนค่ะ นั่นก็คือ คนในชุมชนหรืออสม.ซึ่งจะเป็นกลุ่มคนที่จะนำความรู้ด้านสุขภาพนะคะ ไปใช้ได้จริงในชีวิตค่ะ
ค่ะและส่วนตัวดิฉันเองนะคะก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะในด้านของจริยธรรมและการสร้างค่านิยมร่วมกันนะคะในเรื่องของการป้องกันส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในชุมชนค่ะซึ่งจากวันนี้นะคะเราก็ได้มีการทำงานร่วมกันมีการสื่อสารร่วมกันกับสหวิชาชีพนะคะที่ เราได้ลองมาทำงานร่วมกันในวันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าการทำงานร่วมกันกับสหวิชาชีพเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะที่จะสามารถส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะนอกจากนี้นะคะในกิจกรรมเนี่ยเราก็ได้มีการสะท้อนคิดต่างๆนะคะทำให้เห็นภาพลักษณะของการทำงานโดยรวมและมีการเห็นข้อดีข้อเสียของการทำงานของเราสามารถนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพื่อให้ ในการสอนในครั้งต่อๆไปของเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์กับประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เป็นตัวแทนของนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ในการกล่าวความรู้สึกในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และให้นักศึกษาพัฒนาสมรรถนะการสะท้อนย้อนคิดหลังการเข้าร่วมกิจกรรมแต่ละระยะคิดเป็น100%
สวัสดีค่ะ ดิฉันผุษดีบุญยงนะคะเป็นตัวแทนของอสม.ตำบลดอนแก้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสถาบัน วิทยาลัยพยาบาลราชชนนีนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะที่นำความรู้ดีๆเกี่ยวกับ การป่วยหลังลองโควิดนะคะให้กับอสม.ตำบลดอนแก้วทุกคนได้ทราบและเรียนรู้กันวิธีแก้ปัญหานะคะแล้วก็ เรื่องสมุนไพรดีๆมาให้กับทางอสม.พวกเราทุกคนได้เรียนรู้และพวกเราก็จะนำไปสืบทอดต่อนะคะให้อสม.ในหมู่บ้าน ต่างๆให้ทราบถึงวิธีแก้ปัญหาลองโควิดว่าเป็นยังไงใช้สมุนไพรอะไรดีนะคะในวันนี้ที่นักศึกษานะคะได้มาสอนเกี่ยวกับ การเกิดโควิดหลังเกิดโควิดนะคะเกี่ยวกับสุขภาพจิตยังไงนะคะสุขภาพจิตใจนะคะทางร่างกายก็มีวิธีสอนวิธีแก้ให้นะคะทางนี้ทางแม่ๆอสมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ภาวะความเครียดเพื่อกำจัดความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจนะคะ ก็ทำให้พวกเราได้รับความรู้นี้ไปแล้วก็จะเอาไปถ่ายทอดให้อสมในพื้นที่นะคะ ในหมู่บ้านของเรา ต่อไปค่ะแล้วก็ วันนี้น้องๆนะคะได้ถ่ายทอด การ สื่อสารให้คุณพ่อคุณแม่อสมทั้งหลายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อนาคตคาดว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในนามอสมตำบลดอนแก้วก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรมุจลินแปงสิริ ประธานหลักสูตร สาธารณสุขชุมชนคณะภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สำหรับความร่วมมือ IPE และบริการวิชาการชุมชนในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าอาจารย์มีความภาคภูมิใจนะคะ ที่เด็กๆทั้งสองสถาบันสามารถบูรณาการนะคะทั้งทางด้านวิชาการ แล้วก็บูรณาการการสร้างกิจกรรมนะคะ เพื่อ ดูแลในเรื่องของ สุขศึกษานะคะ สุขภาพจิตชุมชนนะคะ มันทำให้เขามองเห็นภาพในอนาคตค่ะว่าถ้าเขาต้องทำงานร่วมกันมันจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็คือความภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ที่เราได้มาร่วมกันในวันนี้นะคะ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันตลอดไปทั้งสองสถาบันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ในโครงการของการจัดการเรียนการสอนแบบสหสาขาวิชาชีพของเราในปีนี้นะคะ ก็ทางสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และสาขาการพยาบาลจิตเวชก็ได้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ซึ่งทางของสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่ของเราในส่วนของอาจารย์ และสาขาการพยาบาลจิตเวชเราก็ได้มีส่วนร่วมในการที่ ให้ความรู้กับนักศึกษาในส่วนของสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่เราก็ให้ความรู้ในเรื่องของภาวะลองโควิดนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ให้ความรู้กับนักศึกษาได้มีความรู้ในส่วนของลองโควิด และก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ให้ความรู้ในเรื่องของการ สอนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เกิดความร่วมมือนะอาจารย์ก็ได้สร้างสัมพันธภาพ มี partner เครือข่ายที่เราจะได้ทำงานร่วมกันต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลให้นักศึกษาของเรานะคะก็ได้รับทั้งความรู้ได้รับ ความ การทำงานเป็นทีม การทำงานประสานร่วมกันในระหว่างสาขาการพยาบาล แล้วก็สาขาสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ในความร่วมมือของเราปีนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดคุณประโยชน์อย่างยิ่งทั้งตัวของนักศึกษาแล้วก็ตัวของอาจารย์ทั้งสองสถาบันนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความร่วมมือในการเรียนรู้ร่วมกันและจัดการเรียนการสอนแบบสาขาสหสาขาวิชาชีพต่อไปนะคะ
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ เราจะก้าวต่อไป เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ สามารถให้บริการสุขภาพ และเป็นนักจัดการสุขภาพชุมชน ที่มีประสิทธิภาพอย่างไม่หยุดยั้ง